สวัสดีครับพบกับข้างทาง เจ็ดแปดแปด ครับผมเนาะ นี้เรามาชมอาจจะนอกสายเนาะครับผมอาจจะนอกสายผมผมก็ไม่แน่ใจเนาะนอกหรือใน ผมก็จำไม่ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวเรามาลองแกะกล่องกันเนาะอันดับแรกต้องกราบขอบคุณพี่ๆทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านเนาะ ที่เป็นกำลังใจให้ผมเนาะ คอยติดตามคอยสนับสนุนผมเนาะ คอยอุดหนุนผมเนาะครับผมเนาะ สำหรับ ใครที่ อันนี้ใหม่เนาะครับผมที่ติดตามน้องใหม่เนาะที่อันนี้ก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการส่งพระนะครับผมอันนี้น้องจะรับประกัน แท้หมดทุกองค์เนาะหนึ่งเนาะน้องกล้าคืนตังค์นะครับผมถ้าว่าปลอมเอาไปเช็คแล้วปลอมว่าเป็นของปลอมอะไรเงี้ยเนาะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเช็คของผมมาเนาะว่าของปลอมไหมอะไรเงี้ยเนาะครับผมแล้วก็มาดูกันเนาะ ก็ถ้าไปเช็คที่ไหนก็ต้องแจ้งน้องด้วยเนาะเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่ใช่สาย โดยตรงก็มีเนาะครับผมเนาะอันนี้ก็ของแท้ ผมรับประกันแท้เนาะคืนเต็มเนาะไม่มีหักบวกลบเนาะก็จะหักแต่ค่าส่งเนาะครับผมเออผมก็ไม่ได้ส่งเนาะ <laughs> มีพี่ๆส่งกลับเนาะครับผม เนาะ ผมก็ คืนกล้าคืนให้เต็มเนาะถ้าว่าของปลอมเนาะครับผมเนาะถ้าอยากให้ผมรับประกันเวลาแกะกล่องก็ให้ถ่ายวิดีโอเนาะแล้วก็แกะให้ดูเนาะครับผมว่าเปิดกล่องออกมาจะได้อะไรอะไรอย่างนี้เนาะครับผมเนาะ สำหรับเก็บเงินปลายทางนี่น้องขอศึกษาก่อนเนาะครับผมเพราะว่ามันก็ หลายๆอย่างเนาะครับผมเนาะเรื่องทุน บ้างอะไรบ้างเนาะครับผมเนาะใครอยากได้อันไหนก็ลองติดตามมาเนาะน้องติดต่อมาเนาะอันนี้เบอร์น้องนะครับผม เนาะอันนี้ก็เบอร์บัญชีน้องเนาะสำหรับโอนเนาะแคปหน้าจอก็ได้เนาะครับผมเนาะกดแคปหน้าจอแล้วโอนมาให้น้องก็ได้สำหรับคนที่เล่นไลน์เล่นเฟซไม่เป็นเนาะแล้วก็โทรหาน้องว่าเวลาโอนมาเวลานั้นเวลานี้เนาะเท่านั้นเท่านี้เนาะครับผมเนาะ น้องก็ฝากไว้ในคลิปนี้เนาะครับผมเนาะอันนี้ก็เวลาติดต่อเนาะน้องกลัวว่าเวลาโทรมา ก็น้องไม่สามารถรับสายได้ก็กราบขออภัยนะครับผม เนาะ มาเรามาเก็บกล่องกันดีกว่า อันนี้อาจจะนอกสายเนาะครับผม ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน สำหรับ พี่ๆท่านไหน ที่ ติดตามน้องใหม่ก็ดูใหม่ก็ดูดูก่อนก็ได้ครับผมเนาะเรื่องการส่งของส่งอะไรเนาะครับผม น้องส่งจริงขายจริงเนาะครับผมเนาะแบ่งปัน น้องก็แบ่งปันจริงเนาะครับผมน้องก็ไม่ไม่บวกเยอะครับผม น้องก็ได้ได้มาแพงก็น้องก็ขายตาม ก็ได้มาราคาตามก็บวกไปอีกนิดหน่อยเนาะครับผม ก็ขายตามนั้นเนาะ ได้มาถูกน้องก็กล้าขายถูกเนาะครับผมเพราะน้องไม่อยากเอาเปรียบกันเนาะครับผม น้องไม่อยากเอาเปรียบ เนาะ น้องไม่อยากเอาเปรียบใครเนาะครับผมถ้าน้องได้สมมติว่าราคาท้องตลาด อะไรเงี้ย ห้าร้อยแต่น้องได้มาเหรียญละร้อยอย่างเงี้ยน้องก็อาจจะแบ่งให้ร้อยเหรียญละสองร้อยสองร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยเต็มที่ครับผมเนาะ อันนี้เป็น น่าจะนอกสาย เดี๋ยวน้องเขาดูก่อนเป็นรูปหล่อ สงสัยเป็นรูปหล่อ โอ้นี่ครับหลวงปู่แผ้ว หลวงปู่แผ้วครับรูปหล่ออริยทรัพย์นะครับผม เรียกเงินเรียกทองนะครับผมสร้างปีประมาณปีห้าสี่ห้าห้าครับผมนี่ครับ โอ้มีตาตำรวจด้วย สองแปด สี่ห้าโอ้เลขโค้ดครับผมเนาะ อันนี้ไฟก็ไม่พร้อมนะครับผมเดี๋ยวน้องจะทำรีวิวทำคลิปใหม่ดีๆเนาะครับผมพอดีหากล่องอันนี้น้องกลัว กลัวไอ้นี่น้องทำมาแกะกล่องเนาะ นี่ครับ หลวงปู่แผ้วเนาะรุ่น อะไรนี่ น้องก็ นี่ครับอริยทรัพย์ครับผมเนาะ องค์เต็มองค์สวยเนาะไม่มีแตกไม่มีบิ่นนะครับผมรูปหล่อร้อยองค์อันนี้ก็หลักร้อยครับผมยังไม่แพงยังไม่แพงเนาะตีไปก็ยังไม่เกิน เดี๋ยวน้องต้องเช็คราคาครับผมยังยังยังไม่เกิน เจ็ดแปดร้อยหรอกครับ <laughs> ดีไม่ดี ยังไม่เกินห้าร้อยเลยซ้ำเนาะเดี๋ยวน้องต้องดูก่อนว่านี่ตอกโค้ดน่าจะตอกโค้ดนะครับผม ตอกหรือหล่อโอ้หล่อหล่อครับหล่อหล่อหล่อมาพร้อมกันเลยนะครับผมเนาะ นี่ครับข้างล่างยิงเขาไม่ได้ตอกเนาะเขาเขาเรียกว่าอะไรยิงเลเซอร์เนาะ น่าจะยิงนะครับผมเนาะ เนาะตรงนี้นะครับผม สอง สอง แปดหนึ่งห้านะครับเนาะ นี่ก็สวยอยู่นะครับอ่ะเรามาชมอีกองค์หนึ่งนะครับ สวยๆครับผมเนาะหลักร้อยครับผมถูกๆเนาะถ้าใครเอาไปใช้พุทธคุณก็ได้ครับผมเนาะกำลังดีเลยเนาะราคาเนาะ ราคาไม่แพงไม่สูงโอ้พระสิบกว่าปีผมก็น่าใช้น่าเก็บนะครับผมยังไงก็ หลวงปู่แผ้วตอนนั้นก็ สุดยอดครับผมกำลังโด่งดังในปีนั้นเนาะช่วงนั้นเนาะระยะนั้นครับผมเนาะ นี่ครับ นี่สองแปด สี่เจ็ดนี่ครับผมเนาะ ราคาผมว่าผมไม่ไม่เกินห้าร้อยหรอกครับประมาณน่าจะสี่ร้อยห้าสิบหรือไงนี่นะครับเนาะเดี๋ยวน้องเช็คดูอีกทีหนึ่งก่อน น้องก็ไม่แน่ใจไม่ไม่แพงครับผมเนาะตีไปสัก เจ็ดแปดร้อยบวกลบเนาะเนาะเดี๋ยวค่อยดูกันอีกทีนึงเนาะ ลองทักมาคุยกันเนาะครับผมเพราะว่ามันผมสั่งรูปหล่อมาสองแบบเนาะอีกแบบอีกแบบนึงก็ถูกอีกแบบนึงก็ ประมาณ สองสามน่าจะสามร้อยครับผมอีกอีกแบบหนึ่งสามร้อยอีกแบบหนึ่งน่าจะ ครับอีกแบบน่าจะสามร้อยครับอีกแบบหนึ่งนะอันนี้อันนี้นี่ ประมาณสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยเดี๋ยวน้องดูไม่แน่ใจเนาะ น้องดูอีกทีหนึ่งก่อน น้องก็จำไม่ได้เนาะ ถ้าใครสนใจก็ทักมาเนาะ พอดีน้องน้องเอามาให้พี่ๆชมเนาะก็น่าเก็บน่าสะสมครับผมเพราะว่าพระปีลึกเนาะก็ ปี ห้าสี่ห้าห้าแล้วเนาะครับผมอันนี้ก็เกือบก็สิบปีแล้วเนาะครับผมเนาะพระสิบปีก็น่าเก็บน่าใช้พุทธคุณเนาะครับผมเนาะเอาไปตั้งบูชาหน้าลงหน้ารถนี่ก็ดีครับแคล้วคลาดปลอดภัยเนาะเรียกเงินเรียกทอง ครับเงินทองไหลมาเทมาเนาะหลวงปู่แผ้วเนาะ มหาอุดอยู่แล้วเนาะอุดเงินอุดทองเนาะครับผมนี่ นี่ครับสุดยอดครับผมเนาะ มีตาตำรวจด้วยเข้มขังครับผมตาตำรวจก็สุดยอดนะครับผมเนาะ <laughs> สุดท้ายนี้น้องก็กราบขอบพระคุณครับ